คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์เหมาะกับลิเวอร์พูลนะครับ เวียร์ตซ์เป็นกลางรุกที่สโมสรตามหามานานหลังจากที่ทีมปล่อยคูตินโญ่ไปก็ไม่มีใครทดแทนได้เลย ข้อแรกในเมื่อซีซั่นหน้าไม่มีเทรนต์แล้ว ทีมก็ต้องหากองกลางตัวรุกมาคอยสร้างสรรค์เกม และเวียร์ตซ์คือคำตอบที่ใช่ 2. เวียร์ตซ์เป็นนักเตะที่มี vision การจ่ายบอลที่กว้างมาก เขาสามารถจ่ายบอลแทงทะลุช่อง หรือพลิกแพลงได้ตลอดเวลา หากเพื่อนร่วมทีมอยู่ในตำแหน่งที่ดี เขาก็พร้อมที่จะจ่ายบอลให้เสมอ ข้อ 3 เวียร์ตซ์เป็นนักเตะที่ดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งเก่งมาก เขาสามารถเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้สบาย 4-5 คน และมักจะลากเลื้อยเข้าไปในกรอบเขตโทษอยู่เสมอ ข้อ 4 นอกจากจะสร้างสรรค์เกมเก่งแล้ว เวียร์ตซ์สามารถพาบอลขึ้นไปทำประตูได้ด้วย หลายครั้งที่เขามักจะพาบอลขึ้นไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็จบสกอร์ได้แบบงงๆ หากเขาเห็นโอกาสในการทำประตู เจ้าตัวก็มักจะไม่รอช้า พร้อมจะยิงประตูอยู่ตลอด ข้อ 5 ลิเวอร์พูลขาดกองกลางที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง ตั้งแต่ไม่มีคูตินโญ่ทีมก็ไม่มีจอมทัพที่คอยบัญชาเกมรุกเลย และหากเราได้เวียร์ตซ์มาร่วมทีม เขาก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการบุกเกมรุกใส่คู่แข่ง ทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องทุ่มงบ 135 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวนักเตะทีมชาติเยอรมันมาร่วมทีม เขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะพาทีมลุ้นแชมป์ทุกถ้วยในซีซั่นหน้า และยิ่งได้เจเรมี่ ฟริมปงเพื่อนซี้ของฟลอเรียน เวียร์ตซ์มาด้วย น่าจะทำให้ทีมดูดีขึ้นเยอะ ลิเวอร์พูลได้เสริมกองกลางพรสวรรค์สูง เขาคือเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลเยอรมัน อีกไม่นานก็จะปิดดีลนี้ได้แล้ว และเขาก็กำลังจะเป็นนักเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับ